ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายนโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ก็คือ เด่นล่าง แบบ2ตัว 49 49 เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ในทันที่แล้วก็ผ่านนะ87ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย สิบหน่วย หลักร้อยสิบหน่วยแบบ2ตัว ท่านนี้ก็แบ่งปัน69เบ่งปัน69เบ่งปัน2ตัว เบ่งปัน69ดึง9นะ69ดึง9ต่อไปครับใบนี้10บน4ตัว คู่ขี้ ในทันที่แล้วก็แบ่งปันเป็นคู่นะ0248ในทันใหม่นี้ครับผม1359 1359ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวนะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม บนดินแผ่นฟ้า ก็อดีตผ่านนะอดีตผ่าน ในทันใหม่นี้ครับ29 94 40 20 29 94 40 20นะ เบ่งปัน4คู่ เบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ดุ่ยภรัญ ก็แบ่งปัน แนวทางบนล่าง และก็ชุด3ตัวตรอง 569 019 219 519 คู่บน 6919 29 2110 คู่ล่าง 6919 2110 นะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้หน่วยล่าง เทียบ ชูน4 8 4กับ8 4 8 2ตัว ไปต่อกันใบนี้ครับหลักหน่วยท่านผู้ชมหลักหน่วย มิกหน่วยสลิกา ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่าน 1,900 309 1,900แนวทางใหม่นี้ครับผม 0235789 0235789แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัว7ตัวหลักหน่วย ท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ เด่นล่าง2สูตรไม่ชนเป็นแนวทางที่ผ่านมา เปก1กับ47เปก1กับ47จับคู่ผ่านคู่87นะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับผมก็ แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชมแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้ว เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับ42กับ25ก็แบ่งปัน 42 24 45 54 72 27 75 57นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน8ชุดแบ่งปัน8ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็เป็นแนวทาง ปัน110หน่วยแบบ2ตัว เบ่งปัน5เบ่งปัน6เบ่งปัน5เบ่งปัน6นะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน90ผ่านครบแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน5เบ่งปัน6ต่อไปครับโดยพราง ท่านผู้ชม เบ่งปัน519 219คู่ล่าง69 19ดับ51เหลือ21กับ19กับ69โดยพรางเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ชวโรช2ตัวบนตรงตด อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ก็มีหลุดไป2ตัวล่างด้วย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม67จับคู่กับ01 60 61 70 71 60 61 70 71 4คู่นะ เบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับล่างตรง Aek ก็แบ่งปัน90 01 12 23 34 45 56 67 78 89 03 14 29 32 58 61 74 87นะท่านผู้ชม ดับคู่ล่าง Aek เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน4ตัว อดีต93 45 พัน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ1567 1567นะ4ตัว เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้สอนอเหนือ10หน่วย เหนือแบบ3ตัว901 901อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน901แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย หน่วยล่างดับ หน่วยล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ตัวเดียวเนาะ ต่อไปครับใบนี้ ดาวดับหลักร้อยแบ่งปัน ดับ4ดับ2ดับ8ดับ4ดับ2ดับ8ดับ3ตัว ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม